ส่งคลิปสั่งลาเพื่อน ซาร่าเสียชีวิตแล้ว สู้ไม่ไหว โฮจูซาร่า ยูทูบเบอร์ชาวออสเตรเลียที่โด่งดังจากการทำคลิปวิดีโอบล็อกชีวิตในเกาหลี เสียชีวิตแล้วหลังจากต่อสู้กับโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวมาตั้งแต่ต้นปีนี้ โฮโจซาร่าซึ่งมีชื่อจริงว่าซาร่าโฮม ได้อัปเดตสถานะมะเร็งเม็ดเลือดขาวของเธออย่างสม่ำเสมอ และพูดอย่างเปิดเผยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตร่วมกับโรคนี้ เธอยังเป็นเจ้าภาพในการถ่ายทอดสดเกือบ 2 ชั่วโมง เพื่อสื่อสารกับผู้ติดตามของเธอในเดือนกรกฎาคม อย่างไรก็ตาม เมื่อวันที่ 5 กันยายน ตามเวลาเกาหลี คู่หมั้นชาวเกาหลีของเธอ ที่ชื่อว่าฮยอน ที่เรามักจะเห็นเขาอยู่กับเธอบ่อยๆ ได้ปล่อยวิดีโอใหม่ประกาศว่าเธอเสียชีวิตแล้ว ในวิดีโอเขาแชร์คลิปเสียงของซาร่าที่ส่งข้อความถึงเพื่อนๆ และแฟนๆ ของเธอเป็นครั้งสุดท้าย โดยข้อความมีดังนี้ค่ะ ฉันรักเธอ ถ้าเธอฟังอยู่ ฉันรักเธอทุกคน ถ้าเธอฟังฉันอยู่ ฉันเฝ้ามองเธอจากฟากฟ้า ฉันวาดสิ่งสวยงามบนท้องฟ้าให้นะ ทุกคนมาทานอาหารมื้อสายแสนอร่อยด้วยกัน ขี่จักรยานของพวกเรา อย่าเศร้าไปเลย ใส่เสื้อผ้าสีสดใส ดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ ดื่มชานมไข่มุกด้วย ทุกคนมีน้ำใจต่อกัน และทุกคนดูแลกันอย่าร้องไห้ แต่ถ้าอยากร้องไห้ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้ยิ้มเยอะๆ โปรดดูแลกันและกันเป็นอย่างดี มันยากมากที่รู้ว่าจะพูดว่าอะไร ฉันต้องการที่จะทำให้มันจบลง ฉันดูแลพวกคุณทุกคน ทุกครั้งที่เธอเห็นสิ่งสวยงาม สิ่งนั้นจะเป็นฉัน นี่ไม่ใช่จุดจบ ฉันกำลังต่อสู้ ฉันต้องการใช้เวลาอันมีค่ากับพวกคุณทุกคน ฉันต้องการส่งข้อความถึงคุณทั้งหมด แต่สิ่งนี้มาเร็วกว่าที่ฉันคาดไว้ แต่ถ้าฉันไม่ได้สามารถเห็นพวกคุณได้อีก โปรดแสดงการบันทึกเสียงนี้ให้พวกเขาดู ทางทีมข่าวต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของโฮโจซาร่าด้วยนะคะ